โอเคกูไม่อยากเจอพวกมึงอีกเลยนะสาธุชาติหน้าถ้าเกิดมาถ้าเล่นเกมหน้านะอย่าเจอกับมึงอีกเลยอย่าอยู่ทีมเดียวกับกูกูขอร้องกูไหว้ สาธุ เพียง <laughs> ตายเตะตามมึงแล้ว เฮ้ยลีลีลี เอาโดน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 เอาเฮียกูโดนแล้ว เฮียเมธเราไปไหนวะ อ้าวเมธกูไปไหนวะเมธ อ่ะมึงตายเหรอมึงจะขึ้นไหมเนี่ยสุพีมมึงเนี่ยไอ้เฮียมึงจะไปสุพีมมึงจะไปสุพรรณ
โอ้โห
โอ้ ไม่ไหวละเยอะเกิน โอ้โดนด้วยกระตุกอีก
โอ้
โอ้เฮียเอ้ยทีมกู
ซีซีเพียบ
ไอ้เบส มึงไม่มาแล้วไม่ไหวแล้วเนี่ยเฮียรอเฮียอะไรเนี่ยมึงไปเล่นไหนเนี่ย ดูเป็นเกมกลางๆนะครับเคลลี่ลบเก้าไอสัตว์กลางเฮียกลางไข่อะนั่นนะเฮ้ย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 โอ้
เออ
โอ้อะไรวะน่ะแล้วมึงจะไปทำไมล่ะเพื่อนไอ้เฮีย มึงอยู่คนอื่นก่อนล่ะใจเย็นมึงจะเอาดาวไหมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่มีตูเลน
<laughs> ป้าตีมังกรเหรอ ว้าว อ่ะมึงตี เอ้าแล้วคิดได้หรือไงเอ้า
กูไม่เข้าใจกูงง
โอ้อะไรวะนะแล้วมึงไม่ฆ่ามันก่อนวะแล้วค่อยตีมังกรน่ะ เอาโดน โอ้ว่าแล้วมีแดด
โอ้มันล้าง
อ้าววิ่งมาโอ้โหเฮียนิดเดียวเอาเฮ้ยโดนสโลโอ้โหมีหน้ามันค้ำอยู่ เกอะไรไม่น่ามาแล้ว ได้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 นี่ได้หมดแล้วได้หมดแล้วอันนี้อันนี้ได้ ไม่มีปิดป้อมว่ะ
ไม่มีไม่มี
ทำไมเรายังไม่วาร์ปกำลังวาร์ปครับ
เอ้ยไม่วาไปเลยวะนะ ไอ้ควาย โอ้ยโคตรควายเลยเฮีย โอ้ที่มีเป็นร้อยล้านเอเคอร์ไอ้เหี้ยวาร์ปจะมีเหี้ยอะไรวะนะ ไอ้ควายแล้วมึงไม่เดินไปวาร์ปไหนป้อมดีๆวะเอ้าเอ้าอันนี้ไม่ยอมโอ้ยเดินมาเลยวะเฮ้ยโดนด้วยโอ้โหตายแล้วไอ้เหี้ยมาปิดไอ้เหี้ยมา โอ้
โอ้โห
คือมันมาเล่นกันนะมันมาลุมกูไงมันมาสามเนี่ยนี่พวกกูทำเหี้ยนะตีมังกรไอ้ที่ทำอะไรบัตรไปไหนมามันเลยทำอะไรเนี่ยทำอะไรอะวันเนี้ย
ผมปล่อยแตก
อ่ะไม่ตีมังกรเหี้ยอะไรมันอยู่กันครบเลย โอ้ไอ้เหี้ยนี่ก็อยู่ตรงกลางอะไอ้ไอ้เหี้ยนี่ไปไหนเนี่ยไอ้เหี้ยโน้ตเนี่ยไม่ไปไหนเลยนะไอ้เหี้ยดูดูดูมันกว่าจะมานะดูเพิ่งมานะดูตายแล้วไอ้เหี้ยตัวเรียนอะ เอาไว้กูฆ่า โอ้ตายแล้วตัวเรียนนี่ควาย เฮ้ยเฮ้ยได้ได้ยีน่าเฮ้ยไอ้นั่นก็ได้เฮ้ยได้หมดเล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 ยเฮ้ยได้หมดเลยเออเฮ้ยดูยก
โอ้เยอะเยอะ มังกรป่ะ
มังกรก็ได้มังกรก็ได้
มังกรยังไม่มี มีหน้านะ
เข้ามาดิมาดิเข้ามาดิเข้ามาดิเข้ามาดิ มาดิมาก็มาดิก็มาดิก็มาดิ แม่ง โอ้โหดูยิงป้อมยิงแรงจัดอะ เฮียตายอีกแล้วแล้วมึงไปทำไมวะน่ะโอ้โหแม่ง สุดยอดเลยอะไอ้เฮียเนี่ย คือมึงสุดๆเลยอะเฮียดาว ติ๊กต็อก กูไปตายได้ควายมากอะไอ้เฮียกูให้เด็กเฮียนั่นมาเล่นดีกว่าไปไหนอีกแล้วนะ ไอ้บาสมึงไปไหนอะมึงอยู่บนไหมล่ะ มึงไปดันบนหน้าไปดันคลิปแค่ครบสามเหลี่ยมอ่ะแล้วมึงก็กลับมาช่วยเพื่อนก็แค่นั้นเอง โอ้โหไม่ตายข้ามไม่ได้ข้ามไม่ได้เมียตามแล้ว โอ้โห เฮ้ยคนคนตีดิตีดิ คลิปเอาป้องกันป้องกันเฮ้ยกลับดิกลับดิเลือดน้อยอ่ะเอ้าเฮียไม่กลับอีก เฮ้ยจบได้เนี่ยแปดวิอ่ะจบได้นะ อุ้ยโอ้โหโอ้คลิปไม่มีคลิปไม่มีกลับกลับถอยเลยถอยเลยคลิปไม่มี
คลิปหมดคลิปหมด
เอามาวะ
เนี่ย
เฮียมาไวอย่างวะ เฮ้ยมันทำเฮียอะไรเนี่ย ดึงว่าวหมดแล้วดึงว่าวหมดแล้วเอาโดนดิโดนดิเอาโดนเรียบร้อยก็ตายไปเลย โอเคเนี่ยเราตีได้แล้ว
ถอยได้มันถอยได้ตีได้
โอ้โหตุเรนเฮีย เนี่ยมันแบบไม่เฮียมันไปไล่ลึกเกินอะ มึงก็ไปไล่มันลึกเกิน
ไปดูบัตรนุ่น
เอาเอาบัตรเอาอีกแล้วเอาดูไอ้เฮียดาวติ๊กตอกกู <laughs> ไอ้เฮียเอาอีกแล้วเหรอไอ้สัตว์ เฮียอะไรเนี่ยมันเฮียอะไรแหลงคอนสี่สิบดาวแน่เหรอวะเนี่ยพวกมึงเป็นอะไรเนี่ยมึงต้องตรวจเยี่ยวกันด่วนเลยอะหนูวันไหน หนู ยา แม่ง เฮียเมดเอ้าดู อะไรวะน่ะเอ้า โอ้ แล้วมึงไม่รอเพื่อนมึงแล้ว ไอ้ควายมึงดูดิ ถ้ามึงดูเนี่ยเนี่ยดูดิอะไรของมึงเนี่ยมึงสองตัวเนี่ย คืออะไรเนี่ยแล้วมึงมา skin เหมือนกันเลยนะ skin น้ำแข็งไอ้เหี้ยทั้งคู่เลยเนี่ยทำไมมึงไม่ไปอยู่ทีมตรงข้ามกับกูมั่งวะ อยากอยู่ทีมตรงข้ามกับกูมากๆเลยพวกเหี้ยเนี่ย มากับผัวไงเหี้ยมาคู่กันเลยผัวเมียไอ้สัตว์ skin เหมือนกันเลย เนี่ยดูดิเนี่ย skin เดียวกันเลยมาด้วยกันแหละมาด้วยกันแหละไอ้เหี้ยดูกูรู้เฮ้ยตีได้นะตีได้นะเข้าเข้าไปทางเลยสามตัวเลยไอ้เหี้ยแก๊งสามชาไอ้สัตว์
เหลือมีหน้านะ
ข้าวดิ ตายหมดแล้ว เอาบัตรเฮ้ยดูไอ้มิกกี้แล้วมึงไปทำเฮียอะไรวะน้า โอ้ยเฮียไอ้ควาย
ดูปากผมนะครับ
เป็นพวกไม่เข้าสังคม นอกคอกแกะดำ
คุย
อย่างมึงนี่ต้องด่าว่าอะไรดีเนี่ยฮะไอ้ตู้ไอ้เฮีย เฮียตู้
โทษผมอีกที
คือมันเกินไปไอ้เหี้ยกูแบบกูกูปวดหัวไอ้เหี้ย เล่นเกมนี้พักแม่งชั่วโมงนึงไอ้เหี้ย เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วดู มาอีกแล้ว ตุ้ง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  TikTok มิกกี้ครับมิกกี้หนึ่งศูนย์หนึ่งครับเขากำลังแอบอยู่แอบอยู่คนเดียวครับตอนนี้จะทำภารกิจอะไรหรือเปล่าครับต้องไปดูกันโอ้โหตรงนี้เยอะตรงนี้เยอะถอย
แอบแอบแอบพุ่มอีกอะ โอ้เยอะเยอะ
ตื้อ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 มิกกี้ครับทำยังไงกันดีครับมิกกี้จ้องกันที่เรดตื้อดื้อมิกกี้ครับไปกับคลิปแล้วมิกกี้ตอนนี้บอกว่าได้เวลาแล้วแหละได้เวลาฮีโร่ฉันจะไปตีคลิปฉันจะตีป้อมตื้อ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 ฉันเข้าไปบวกแล้วคนเดียวก็เอาดิอ้าว สุดยอดไปเลยอ่ะ กูตายเพื่อนด้วยฟอร์เรนบอกเย้ เย้ เฮีย ควาย
ควายควายควาย
กี่ตัวแล้วเนี่ยไอ้เฮียได้ report เนี่ยกี่ตัวแล้วโอ้โหคนละเก้าตัวว้าว double เก้าสัตว์เก้าสองตัว บล็อกเก้าบล็อกแปดสองเด้งไอ้เหี้ย โอ้โหกูโดนละ เฮ้ยต้องถอยถอยเสีย เดี๋ยวช่วยยิงช่วยยิง
ถอยอยู่ถอยอยู่
โอ้โอ้ อ๋อ damage กูก็เยอะนะ ไอ้เหี้ยนี่จะตายตูเรนโอ้โหไอ้เหี้ยตู เฮ้ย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  เตะ โอ้ยอย่านะ โอ้โหไม่ได้แล้วว่ะเสียไม่ได้แล้วตูเรนไม่ควรตายเลยนะช็อตเมื่อกี้เนี่ยไม่มันตายง่ายมากเลยอ่ะมันควรจะหนีได้อ่ะควรจะปล่อยให้แทงตายอ่ะ
ดาบแดงไปเทลเพื่อนตีไม่เข้าแล้วนะเอาสายฟ้าทิ้งเลย
ตีไม่เข้าเหี้ยอะไรมึงกล้าพูดว่าตีไม่เข้าเหรอเมื่อกี้เนี่ย ฮะมึงเป็นใครเนี่ยมึงเป็นใครวะ เอ้า อ่ะมึงเป็นใครวะ เฮ้ย ถอยดิถอยดิ นี่ตายแล้วไอ้เหี้ย ไม่น่ามาเลยมาใหม่วะเนี่ยตีป้อมดิฟอร์เรนตีป้อมดิฟอร์เรนตีป้อมดิตีป้อมเลยตีป้อมมึงอยากชนะตีป้อมเลยตีป้อมเลย เออจบทีเถอะไอ้เหี้ยโอเคกูไม่อยากเจอพวกมึงอีกเลยนะสาธุชาติหน้าถ้าเกิดมาถ้าเล่นเกมหน้านะอย่าเจอกับมึงอีกเลยอย่าอยู่ทีมเดียวกับกูกูขอร้องกูไหว้ สาธุ เพียง อย่าได้เจอกันอยู่ทีมเดียวกันอีกเลย มีหน้ามาสอนกูด้วย ขายดิ ตีเบานะดับไฟฟ้า เฮ้ยตีเบาเฮ้ยมึงอะ ตีเบาแล้วนะ ขายดิดาบไฟฟ้า ไอ้บอกอะไรเกมวะเนี่ยได้เลยอะฮะออกมา ได้อะไรวะ ออกมาไหมอ่ะมันออกมาไหมอ่ะมันออกมาเป็นอย่างนี้ไงเห็นไหมมันออกมาเป็นอย่างนี้ไง มึงเห็นไหมไอ้เหี้ย มึงยังมีหน้ามาสอนกูอีกนะไอ้หน้าส้นตีนฮะส้นตีนกูเนี่ย มึงเอาไป มึงเอาไป ฮะ มึงบ้าเปล่า โอ้โห แม่งไม่ได้ดูเหี้ยอะไรเลย ฮะ ทั้งเกมมึงไม่ได้ดูเหี้ยอะไรเลยหรือไงฮะ ไอ้เหี้ยมีหน้ามาสอนกูอีก เอาตีนกูไปมึงเห็นไหมเนี่ยเอาไปเลยสองตีนพวกมึงอะสองคนมึงเห็นไหมสองตีนเอาไปสองตีน ไอ้เหี้ยแม่ง กล้องกูเบลอเลยเนี่ยไปไปไปพวกเรา ไปไปไป ไปไปไปพวกเราไปเยอะโก้เจ็ดโก้ ก็มาดิก็มาดิโอ้นี่นี่ต้องมาเพลงนี้ต้องเพลงนี้ ไอ้นี่ต้องมีเพลงเนี่ยต้องมีเพลงเนี่ย เดี๋ยวกู search เพลงก่อน ที่ let's go ไปพวกเรา กลับมาดิก็ report เอาไปเลยเอา ไปเลยไปหมด